ที่ทุกโครงการในวันนี้และวันหน้าของโตโยต้าทำให้คนไทยมีความสุข โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
ปตท.พลังที่ยั่งยืน
ที่โครงการทรูปลูกปัญญา ได้นำสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ไปมอบให้ แม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ทรูปลูกปัญญา
นมัสการพระครูศรีวราภรณ์พระครูโสภิตโพธิคุณ พระสมุทรโกศลญาณวโรนะครับ สวัสดีครับผมเทพกิจฉาสุริยวงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนิติรัตน์บัวจันทร์นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่พิธีการมอบรางวัลในโครงการแทนคุณแผ่นดินปี 2556 นะคะ 77 ต้นแบบคนดีสู่ 65 ล้านคนดีทั่วไทยอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับโดยในพิธีการวันนี้เราได้รับเกียรติจากพณท่านองคมนตรีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คุณปวีณาหงสกุล และผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะครับที่มาร่วมเป็นสักขีพยานให้กับคนดีที่ได้ทำดีทุก ๆ ท่านนะครับ ซึ่งได้เดินทางมาจากทั่วประเทศวันนี้ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สำหรับโครงการแทนคุณแผ่นดินนะคะ เราจัดขึ้นมาเป็นปีที่ 7 แล้วค่ะ โดยได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากทุกภาคส่วนตลอดทั้ง 6 ปีที่ผ่านมานะคะ และในวันนี้ค่ะเราก็มีที่มาที่ไปของโครงการแทนคุณแผ่นดินปีที่ 7 นะคะ เรียนเชิญทุกท่านรับชมวิดีทัศน์พร้อมกันเลยค่ะ
ครับขอเชิญชมครับ
ด้วยความเชื่อมั่นว่า คนดีมีอยู่ทั่วแผ่นดินไทย และคนดีเป็นต้นแบบสำคัญสร้างชาติให้เข้มแข็ง การมอบรางวัลแทนคุณแผ่นดินจึงเริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2550 ในปีเริ่มต้น เราค้นหาคนดี 11 สาขา 11 ท่าน สู่การมอบรางวัลแทนคุณแผ่นดินครั้งที่2ในปีพุทธศักราช 2551 ที่ขยายการเฟ้นหาคนดีต้นแบบสู่ 76 จังหวัดทั่วไทย และเพิ่มการมอบรางวัลต้นแบบคนรุ่นใหม่ในปีพุทธศักราช 2552 ปีพุทธศักราช 2553 ถึง 2554 แทนคุณแผ่นดินครั้งที่ 4 และ 5 ออกเดินทางนำรางวัลส่งมอบสู่คนดีทั้ง 4 ภูมิภาค เพื่อให้คนไทยในแต่ละภูมิภาคมีโอกาสได้รู้จักคนดีต้นแบบในภูมิภาคของตนเองมากยิ่งขึ้น ปีพุทธศักราช 2555 เป็นอีกครั้งที่โครงการแทนคุณแผ่นดิน รวบรวมคนดีทั้ง 77 จังหวัด เดินทางเข้ารับโล่รางวัลเกียรติยศ พร้อมร่วมกันปฏิญาณว่าจะร่วมกันเป็นหยดหนึ่งแห่งความดี ที่จะเผยแพร่ความชุ่มชื่น ชื้นสัมผัสถึงกันได้ เหมือนกับความดีที่สานต่อเชื่อมโยงกันในทุกๆผืนแผ่นดินไทย ซึ่งจะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศต่อไป ทุกความดีที่แต่ละคนทำคือพลังสำคัญในการพัฒนาชาติ เฉกเช่นหยดน้ำเมื่อหลายๆหยดหยาดรดสู่ผืนดินก็สามารถแผ่ความชุ่มชื้นหล่อเลี้ยงสิ่งที่อยู่รายรอบ ความดีนั้นมีคุณค่ายิ่งต่อผืนแผ่นดินไทย ด้วยตระหนักในคุณค่าและพลังแห่งการทำความดี เนชั่นกรุ๊ปและองค์กรพันธมิตร จึงร่วมกันค้นหาบุคคล ผู้เป็นแบบอย่างของการลงมือทำความดีต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติมาอย่างต่อเนื่อง การคัดเลือกคนดีแทนคุณแผ่นดิน ได้รับความร่วมมือจากนักข่าวและประชาชนทั่วประเทศ ร่วมเสนอรายชื่อและผลงานของบุคคล ผู้อุทิศตนสร้างสรรค์ประโยชน์อย่างยั่งยืนต่อชุมชน และสังคมในวงกว้าง รวมทั้งมีประวัติชีวิตและผลงานการทำความดีที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ ให้คนในสังคมถือเป็นแบบอย่าง ในแต่ละปี รายชื่อนับร้อยของบุคคลผู้มีผลงานการทำความดีเพื่อสังคม ถูกส่งมาจากทั่วประเทศ กองบรรณาธิการเครือเนชั่นจะร่วมกันกลั่นกรอง คัดเลือกผู้ที่มีผลงานโดดเด่น ให้เหลือเพียงจังหวัดละ3ท่าน พิจารณารอบสุดท้าย โดยคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ 12 ท่าน ซึ่งในปีนี้ประกอบด้วย 1. ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี 2. นายมีชัยวีระไวทยะ อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี 3. นางปริศนาพงษ์ทัศน์สิริกุล อดีตปลัดกระทรวงวัฒนธรรม 4. นายวิเชียรชวลิต ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ 5. นายแพทย์มงคลณสงขลา อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข 6. นายอัมพลจินดาวัฒนะ เลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ 7. นายสุรพลดวงแข กรรมการองค์กรอิสระด้านสุขภาพแห่งชาติ 8. ดร.สิรินาโชควัฒนา ปวโรรานวิทยา ประธานกรรมการบริษัทบูติกนิวซิตี้จำกัดมหาชน 9. นางรุ่งฟ้าเกียรติพจน์ ผู้ช่วยบริหารงานกรรมการผู้จัดการใหญ่ และผู้อำนวยการด้านบริหารแบรนด์และบริหารสื่อโฆษณากลุ่มทรู บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน 10. นายสุทธิชัยหยุ่น ประธานกรรมการบริหาร บริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชน 11. นายเสริมสินสมะลาภา รองประธานกรรมการบริหาร บริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชน 12. นางสาวดวงกมลโชตนา กรรมการผู้อำนวยการ บริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชน 13. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พงษ์อินทร์รักอริยธรรม อธิการบดีมหาวิทยาลัยเนชั่น
ผมขออนุญาต อัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งได้รับสั่งไว้เมื่อหลายปีก่อนนะครับว่าการทำความดีเนี่ย เป็นของที่ไม่ล้าสมัย การทำความดีเป็นของที่ไม่น่าอาย การทำความดีไม่ใช่ของที่ยากเย็น แล้วก็การทำความดีเนี่ยให้ผลคุ้มค่าเสมอเนี่ยในส่วนหนึ่งของ พระบรมราโชวาทองค์นี้เนี่ยได้รับสั่งว่าการตอบแทน ของความดีนั้นน่ะทรงคุณค่าไม่เปลี่ยนแปลงแต่ค่านิยมของ ความดีเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้นะ ผมคิดว่าตรงส่วนที่สองนี่สำคัญนะฮะผมอยากให้พวกเราเนี่ย คงค่านิยมที่ยกย่องความดีเพื่อให้คนทำดีเนี่ยได้ทำดีอยู่ตลอดไปนะ
รางวัลแทนคุณแผ่นดินดำเนินต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่ 7 คนดีต้นแบบทั้ง 413 ท่านได้สร้างแรงบันดาลใจในการทำความดีและเชื่อมประสานเป็นพลังขับเคลื่อนสังคมไทยในทุกภาคส่วน ในปี 2555 โครงการแทนคุณแผ่นดินได้ต่อยอดขยายผลแนวคิดจากหนึ่งปณิธานสู่ล้านความดีให้เห็นเป็นรูปธรรมโดยลงพื้นที่จัดการเสวนาดีต่อดีแทนคุณแผ่นดินใน 26 กลุ่มจังหวัดทั้ง 4 ภาคทั่วไทยร่วมกับคนดีแทนคุณแผ่นดินในพื้นที่มาร่วมพูดคุยและแสดงความคิดเห็นการหยิบยกปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆของชุมชนมาหารือร่วมกันโดยมุ่งหวังให้เกิดข้อเสนอแนะใหม่ๆในทางสร้างสรรค์แก่ชุมชนสังคมและประเทศชาติ และในปีนี้ได้มีการลงพื้นที่เจาะลึกค้นหาเรื่องราวของคนดีทั่วประเทศมานำเสนอแบบอย่างการดำเนินชีวิตที่มีคุณค่าเหมาะสมกับคำว่าคนดีที่ได้สร้างคุณประโยชน์สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนและสังคมมาเผยแพร่ในรูปแบบของรายการทีวีแทนคุณแผ่นดิน เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นเกียรติแก่ผู้ทำความดีเพื่อแผ่นดิน 77 คนดีแทนคุณแผ่นดินต้นแบบคนรุ่นใหม่และองค์กรต้นแบบคิดดีทำดีสังคมดีจะได้รับโล่เกียรติคุณคนดีแทนคุณแผ่นดินพร้อมเงินรางวัล โดยประวัติและผลงานของทุกท่านจะได้รับการบันทึกและเผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆ หยดน้ำเล็กๆหากได้ไหลรวมกัน ก็สามารถเป็นสายนทีที่ยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกับความดีที่แต่ละคนทำ ก็จะเชื่อมโยงเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ต่อประเทศของเราได้เช่นกัน พร้อมกับการก้าวขึ้นสู่ปีที่ 7 จากหนึ่งหยดสู่สายนที หล่อเลี้ยงความดีให้เติบโต คนดีเกิดตลอดเวลาในสังคมและคนดีก็มีเครือข่ายในการทำความดีอยู่ทั่วประเทศ วันนี้ความดีที่ถูกบ่มเพาะอยู่บนผืนแผ่นดินไทย กำลังงอกงามโดยการส่งผ่านความดีจากคนดีหนึ่งคน สู่อีกคนหนึ่ง และอีกคนหนึ่งเรื่อยไป